วันที่ 3 ตุลาคม 2558 เวลา 14:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 30 นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่งจากเรือนรับรองภาคตะนาวศรี เสด็จพระราชดำเนินไปวัดเต็งวะเจ้าพญาจี วัดสำคัญของเมืองทวายเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนายตุลจี ประธานคณะกรรมการพระเจดีย์เมืองทวายและคณะกรรมการเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทรงนมัสการพระพุทธพระประธานประจำพระอุโบสถ ศูนย์รวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวทวาย ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิ พระพุทธมหาโลกมารราชินะนี้ เป็นพระพุทธรูปโลหะปางมารวิชัยขนาดใหญ่ มีอายุกว่า 141 ปีตามประวัติกล่าวว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2417 ในระหว่างสมัยสงครามอังกฤษพม่าครั้งแรก และเมืองทวายยังเป็นเขตการปกครองของอังกฤษ มีกลุ่มผู้เผยแพร่ศาสนาชาวทวายเดินทางไปเมืองมันดาเล เพื่อขอพระราชทานพระพุทธรูปจากพระเจ้ามินดง เพื่อนำมาประดิษฐานที่เมืองทวาย พระเจ้ามินดงจึงได้พระราชทานพระพุทธรูปทองเหลืองเก่าแก่องค์นี้ให้วัดเต็งวะเจ้าพญาจีนี้ชาวทวายเรียกกันสั้นๆว่าวัดพญาจีแปลว่าเจดีย์ใหญ่ตั้งอยู่ในตัวเมืองทวายมีเนื้อที่ 12 ไร่เศษก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2304 นอกจากเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหาโลกามารชินะแล้วยังเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ชเวตองจาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองทวายพระเจดีย์ชเวตองจาเป็นเจดีย์แบบมอญสีทองยอดพระเจดีย์มีฉัตรประดับภายในบรรจุพระสารีริกธาตุก่อสร้างขึ้นในรัชสมัยของกษัตริย์ชเวตองจาในปีพุทธศักราช 2304 ปัจจุบันมีอายุมากกว่า 250 ปี พระเจดีย์เป็นที่เคารพสักการะและได้รับการทำนุบำรุงมาหลายศตวรรษได้บูรณะซ่อมแซมพระเจดีย์ครั้งใหญ่เมื่อปี 2556 เอาแผ่นทองคำมาประดับพระเจดีย์และเปลี่ยนฉัตรบนยอดพระเจดีย์ใหม่ตามคำแนะนำของพลเอกอาวุโสมินอองไลผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาชาวทวายภายในบริเวณวัดมีพระพุทธรูปและวัตถุโบราณที่สำคัญได้แก่พระพุทธรูปยืน 28 องค์ สูงราว 1 เมตร และพระพุทธรูปขนาดเล็กประดิษฐานในอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหลังพระวิหาร พระพุทธรูปประจำวันเกิด คนนิยมมานมัสการในช่วงเย็นไปจนกระทั่งถึงเวลา 22 นาฬิกา รูปแม่พระธรณีเสด็จยืน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์พญาจี ที่อาคาร2ชั้นรูปแปดเหลี่ยม จะแสดงโบราณวัตถุที่ค้นพบจากบริเวณทวาย และศิลปะวัตถุอายุกว่าพันปี อาทิ รูปสลักจากไม้และหิน ภาพเขียนฝีมือศิลปินชาวทวาย ปืนใหญ่จากมาลายู เศียรพระพุทธรูปแบบสุโขทัยและอยุธยา ข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อน ทอดพระเนตรโบราณวัตถุ เครื่องแต่งกาย ข้าวของเครื่องใช้สมัยที่เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ธนบัตรแบบต่างๆ พระพุทธรูปและใบลานโบราณ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานเมืองทวาย ประทับเครื่องบินพระที่นั่งที่กองทัพอากาศจัดถวายไปเมืองย่างกุ้ง มีนายแพทย์วินอ่อง รัฐมนตรีด้านสวัสดิการสังคมภาคตะนาวศรี นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เครื่องบินใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 10 นาที เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงย่างกุ้ง นางซานซานจี รัฐมนตรีด้านการคลังภาคย่างกุ้ง นายชัยณรงค์กิรติยุตวงศ์ อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้ง และข้าราชการ เฝ้าทูลละอองพระบาท กรุงย่างกุ้งเดิมมีชื่อเรียกว่าดากอง คือเมืองที่เราเรียกว่าเมืองตะเกิง คำว่าชเวดากองจึงหมายถึงเจดีย์ทองเมืองตะเกิงของมอญ เดิมเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงที่ตั้งอยู่รอบๆพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระเจ้าอลองพญาทรงเปลี่ยนชื่อจากเมืองดากองเป็นย่างกุ้ง แปลว่าอวสานแห่งสงครามหรือจุดจบของศัตรู สอดคล้องกับสำเนียงภาษาอังกฤษ เพื่อต่อต้านลัทธิล่าอาณานิคม และสถาปนาให้เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่แทนเมืองมันเดเลในปีพุทธศักราช 2429 ได้รับเอกราชจากอังกฤษในปีพุทธศักราช 2491 ต่อมาในปี 2548 รัฐบาลพม่าได้ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่กรุงเนปิดอร์ เวลา 17:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมชาเทรียมรอยัลเลค ซึ่งรัฐบาลเมียนมาจัดถวายเป็นที่ประทับแรม นางสาวิตรีรมยรูป กรรมการผู้จัดการกลุ่มโรงแรมชาเทรียมและเรสซิเดนต์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในตอนค่ำเสด็จลงณห้องแกรนด์บอลรูม นายมินสวย มุขมนตรีภาคย่างกุ้งและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ถวายพระกระยาหารค่ำและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่มุขมนตรีภาคย่างกุ้ง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ตั้งอยู่บนเนินเขาซานกุตาร่าในเขตดากองกรุงย่างกุ้ง เป็นพระมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในเมียนมาและในโลก พระมหาเจดีย์ชเวดากองหุ้มทองน้ำหนักกว่า 1,100 กิโลกรัม ช่างชาวพม่าใช้ทองคำแท้ตีเป็นแผ่นเรียงต่อกันปิดไว้รอบองค์เจดีย์มิได้ผสานเป็นเนื้อเดียว เมื่อแผ่นทองหมองคล้ำจะถอดหมุดแล้วแกะแผ่นทองออกมาขัดล้างปีละครั้ง เป็นประเพณีสืบเนื่องกันมาตลอดจนถึงปัจจุบัน ครั้งล่าสุดเมื่อต้นปี 2558 ก่อนเทศกาลตินจันหรือเทศกาลขึ้นปีใหม่ของชาวเมียนมา คณะกรรมการของพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ร่วมกับสาธารณชนชาวเมียนมาและพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้ถวายแผ่นทองเพื่อนำไปปิดรอบองค์พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ทดแทนแผ่นทองเดิม การเปลี่ยนแผ่นทองรอบพระเจดีย์นี้เป็นพิธีที่จัดขึ้นทุก 5 ปี ปีนี้มีจำนวนแผ่นทองที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันถวายมีจำนวนมากเป็นพิเศษ คณะกรรมการจึงประกาศจะเก็บรักษาแผ่นทองที่เหลือจากการติดรอบองค์พระเจดีย์ชเวดากองไว้ เพื่อนำไปใช้เปลี่ยนแผ่นทองรอบองค์ในอีก 5 ปีข้างหน้า หรือในปี 2563 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสักการะพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ เช่น พระพุทธรูปหยก ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระราชทานเงินบำรุงพระมหาเจดีย์แก่คณะกรรมการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ทรงปฏิบัติพระองค์เป็นพุทธมามกะ ทรงส่งเสริมและจรรโลงไว้ซึ่งวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงย่างกุ้ง สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา